อยากเห็นหน้าอะไรหลับแล้วพี่กู
สบายนะ
อันที่จบซีซั่น เออมันจบยังไงอะอยากรู้
ใจหาย
อ้าว
วันอาทิตย์
ก็จบในคอนเสิร์ต
แจกรางวัลเสร็จกลับเลยเหรอจัดเลย
หายไปเลยอยากดูจะตาย
เหรอโหใจหายน่าดูเนาะ
ไม่แล้วไปใจหาย
เออแล้วกลับบ้านไป
มันไม่นี่หรอมันไม่แบบมันไม่เหงาเหรอ
อยากเห็นอยาก
เหงามาก
อ๋อเขายังมารีรันให้ดูอีกไง
เออว่าแล้ว มันเหมือนเราเปิดทุกวันใช่ไหมแล้วมันแบบ ซ้ำๆมันแล้วอะ
ครูอ่ะเขารักเขา
เปล่าไม่รู้
เขาบอกว่าเขาก็เหงาเหงาเหมือนกันพอกลับไปบ้านเขาจะต้องเปิดดูไง
อ่า
ไม่
นอนเลย
มาแล้วมันไม่มี
ไม่อยากถามว่าแล้ววันนั้นกลับบ้านไปทำอะไรอ่ะตอนที่กล้องไม่ถ่ายแล้วอ่ะ
วันนั้นกลับไปปาร์ตี้ครับ
สนุก
กลับไปเลี้ยงฉลองแบบพวกพี่ๆนักดนตรีพวก
AF
ครูรักครูอะไรอย่างเงี้ย
ไหม แล้ว AF
แล้วรู้ใช่ไหมว่าไม่มีกล้อง
มาไหม
รู้แล้วรู้แล้วเขาบอกว่าเขาตัดกล้องออกมาแล้ว
อยากเห็นซีน
อืม ก็ไปสำรวจบ้านกันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย โอ้ปาร์ตี้กันมันนะวันนั้นอะ
เช้าใช่ไหม
แล้วนอนเออนอนทั้งคืนนึง
นั่งเป็นนางพญาเลยเนี่ย
กูหนูอะสบาย
นอนคืนนึงแล้วตื่นมา
<laughs> ที่นั่งเป็นนางพญาเลย
ปาร์ตี้
พี่ก็เมื่อยอะเมื่อกี้บอก
ทำสกู๊ปอะไรสักอย่าง
เออ
แล้วก็ตอนรุ่งขึ้นก็มีของอะไรอ่ะ
ไปถ่ายอะไรสักอย่าง
ของกรุงศรีอ่ะ
อ๋อคุณสีเลยเหรอเออใช่ใช่
เออไม่ได้นอนเลยน่ะ
สงสาร
อ่าอ่า
ไม่ได้เล่นอะไรเลย
ของพี่สีเออใช่
เมื่อคืนเราไม่ได้นอน ไม่แต่พูดถึงน้องอะคือนั้นมันไม่ได้นอนแน่ไงเพราะปาร์ตี้เช้าแล้วก็มาถ่ายต่อ
อ๋อเหรอ อืม
แล้วยังมา VTR อีกเนาะ ของอะไรอ่ะ
แล้วก็ของ Two Moment อีก
วนตลอด อะไรอ่ะ
แล้ววันที่เก็บของกลับบ้านรู้สึกไง
วันที่เก็บของกลับบ้าน
ที่ไปเดินสำรวจบ้านเป็นไง
ไม่มันมาทำงานวันจันทร์ก่อนวันหนึ่งไงแล้วก็กลับบ้านไปเก็บของแล้วก็กลับบ้านวันแรกอ่ะ
กลับบ้านที่คนมารอเยอะๆอะนะ
ใช่สิที่ผู้ปกครอง
ไม่เข้าใจคำถาม
กลับบ้านอะไรอ่ะ
มารับอ่ะก็ขนของกลับออกจากบ้านแม็กอ่ะ
ของออกจากบ้านแม็กเลยอ่ะ
ออกจากบ้านแม็กใช่ไหม
ใจหายไหม
กลับบ้านที่ไปอยู่
ใช่
ใช่
เหมือนตึบพูดจริง แบบ
แบบเป็นเหมือนหุ่นยนต์เลยใช่ไหมให้ทำอะไรก็ทำตาม
เหมือนอะไรอ่ะ
คือออกมาแล้ว มัน
ชีวิต
หม่าม้าไปได้ญาติเพิ่มมาจากไหน อะไรอย่างเงี้ย
อะไรมันบอก
ออกมา
จะถามว่ามันรู้สึกยังไงอะมันไม่ได้ถามแบบเออ
แล้วก็เห็นแบบ
ไม่ได้ถามว่าเออเป็นไงได้ยัง
ฝูงชนเยอะแยะ ถ่ายรูป ดึงไปดึงมาอ๋ออาจจะอะไรเนี่ยดึงไปดึงมา
ยังไม่ชินกัน
ถ่าย
ใจหาย
มันครั้งแรกไง ถ่ายไปถ่ายมาปุ๊บ กว่าจะเสร็จ ขึ้นรถปุ๊บ
หลับ
ไม่ได้นั่งสบายครับของเต็มรถเลย เต็มแบบอัดเลยอ่ะ อัดแบบ โอ้พระเจ้าอ่ะโอ้ my god อ่ะ
จะไปวางตรงไหนกัน
คือแบบเฮ้ยเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะอะไรเงี้ย แบบนึกในใจอ่ะแบบอุ้ยมาเยอะจัง แล้วก็ป้าจันนั่งคนหนึ่ง ป้าจันอ่ะรู้จักใช่ไหมป้าจันอ่ะ
จ้ะ
นั่นแหละญาติคนใหม่ไป เอื้อมพลเหมือนกันแต่ไม่รู้จักนะ
ป้าสะพาย
ป้าจันญาติคนใหม่ไป ป้าจันนั่งอยู่ แล้วหม่าม้าก็คุยกับป้าจัน ไอ้อะไรอย่างเงี้ย
ญาติคุณไหน
หม่าม้าไม่รู้สิ ก็เหมือนป้าจันเห็นในเอื้อมพลอะไรอย่างงี้มั้งก็อาจจะมาแบบมาคุยกับหม่าม้าอะไรอย่างเงี้ยหม่าม้าก็เพิ่งรู้จักเลย เป็นญาติเหมือนกัน เอื้อมพลจริงๆมีเยอะนะ ไม่รู้จักก็เยอะ
จันดีอะ
ออกจากเอฟไม่รู้จัก เอื้อมพลอีก2ครอบครัว มาจากไหนไม่รู้ ไม่ใช่ญาติจริงๆเลยอันนี้ ก็นั่งไปก็ ข่าวนี้ครับ มรสุม คนนู่นบอกนู่นบอกนี่บอกนั่น เล่านู่นเล่านี่ โอ้โห มันแบบเข้าใจอ่ะแบบรับเยอะเกินไปอ่ะ
อืม
กดดันไงมันกดดันตัวเองไง
จะตก
แรกๆนี่แบบจะตายได้อ่ะ คือ
อืมเข้าใจ
มันเห็นถึงแบบ เพิ่งรู้ว่าหม่าม้าเครียดด้วยเหรอวะเรื่อง ตอนอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็เพิ่งรู้ไงว่าแบบเครียดอะไรอย่างเงี้ยเครียดกันอะไรอย่างเงี้ย ก็พอฟังแล้วมันก็แบบโอ้ยแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าเลยอะไรเงี้ย เป็นอย่างเงี้ย มันก็ นั่นแหละดราม่า ก็เศร้า ก็พยายามแข็งเข้มแข็งไว้ ก็ ช่างมัน ไปเป็นคนตื่นมาแล้วหาย
ดีดีแล้วลูกดีรู้ไหมเป็นพ่อดี
ดีแล้ว
ไม่รู้ทำไมเป็นคนตื่นมาแล้วหายหมดเลย
ก็ดีแล้ว
เศร้าวันนี้อยู่ดีหลับตื่นมาหาย โคตรมีความสุขตื่นมาหาย
มันดีนะแต่มันก็ฟังดูตลก
เหมือนชัตดาวน์คอมพิวเตอร์อย่างนั้นอะ
มันลบได้
ทำไมไม่รู้
ให้คุณนายมากเลยเนี่ย
ไม่งั้นจะ
จำไว้นะไปโกรธใครไปตื่นขึ้นมาไปลืมแล้ว
เชื่อ
มันไม่แค้นแล้วอะไม่รู้ทำไม
อ่ะแล้วนี่ตื่นขึ้นมาจะจำชื่อได้ไหมเนี่ย
มันได้พักหัว
ตื่นขึ้นมาจะจำชื่อพวกเราได้ไหม
วันหลังใครทะเลาะกับไบร์ทก็วางยาสลบไว้ ตื่นมาไบร์ทก็ดี <laughs> เออ
สะอาดมาก
อะไรนะ
อืม
เดี๋ยวไปถึงอ่ะ
คืออันนี้ไงคือ โอ้โหเป็น AF ไว้แบบ ได้เยอะมากอ่ะ
ยัง
ไม่
หายาก
คือไบร์ทไม่เคยเจอ
เดี๋ยวไปถึงแล้ว แท็กซี่ไปกับน้องที่ไปงานศพอ่ะเดี๋ยวเราก็ให้ไปรับ
คือชีวิตไบร์ทนักเรียนไง แล้วไม่เคยต้องมา
ที่โลตัส
แบบ take care เอาใจใส่คนรอบข้างเยอะแยะ
คิงพาวเวอร์
เออแล้วแบบต้องมาทำตั้งแต่ตอนนี้ เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจเด็กอ่ะ
ว่าแล้วแบบเจอแบบคนหลายประเภทไง แบบหลายประเภทอ่ะแล้วมันแบบ โอ้ยเดี๋ยว <laughs> บางคนก็พูดอาจจะพูดแรงแต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรใช่ไหม แต่เราก็อ้าวเฮ้ยโดนไปละหนึ่งดอก <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเออ มันก็เป็นอย่างนี้แหละมันไปว่ามันลำบากตรงนี้แหละเป็น AF โดนแบบ โดนด่ามันต้องมีคนด่าอยู่แล้วโดนด่าโดนอะไรอย่างเงี้ย
ของประชาชนแล้วนะ
แล้วแปลกเป็นคนก็จะชอบเอาใจใส่กับคำด่า
อ้าว
ชมเป็นร้อยไม่ฟัง
ก็ด่าปุ๊บจำ
พอด่าปุ๊บ
เก็บมาคิด
มีพักหนึ่งอ่ะไม่รู้ใครมาด่าในทวิต ไอ้ปลาวาฬไอ้หมู อ้วนขนาดนั้นเลยเหรอวะอะไร ด่าน่ารักอ่ะ ด่าน่ารักมากจริง
ปาวา
ๆปลาวาฬสีน้ำเงินอย่างเงี้ยไอ้โอ่งมังกร
เขาเอ็นดูมากอันเนี้ย
คือไว้แบบโอ๊ยสงสัยเป็นเด็กแน่เลยอะอะไรอย่างเงี้ยด่าน่ารักมากจริงๆครับ
โอ้เอ็นดูมาก
ไม่รู้ใครด่าไอ้หมูอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเสียใจไหมอ่ะ
อันนี้ไม่เสียใจเลย ด่าไอ้หมูด่าอะไร <laughs> มองเออขำๆไงได้อย่างเงี้ย แต่ถ้าด่าจริงจังก็โอ้จ้าสะดุ้งหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็ช่างมัน
เอออย่าไปสนใจ
ตัวของเราเอง
มันชอบสนใจไง
เข้าใจเขา
ก็สนใจได้แต่อย่าไปใส่ใจ
เอออย่ามาเก็บมาคิดไง
เป็นตัวของเราเอง
ใช่ป่ะ
ถ้าเราทำแล้วไม่เห็นจะไปเดือดร้อนใคร
อ่านเสร็จแล้วก็นอนตื่นมาจะได้ลืม
เนาะ
เด้อ
พอ รู้ตัวว่าโกรธก็หลับเลย
เออใช่ใช่
เอามาทิ้งมาดมยา หลับเลยนะ มีแค่นี้แหละแปลว่า AF
อีก
เด็ก AF ต้องรับกับคำด่า
คนอื่นมี
คนอื่นก็เป็นไม่ใช่แต่ AF หรอก
คำชมอะคำชมมีมาก อืม
เป็นคนของประชาชนที่
ใช่ใช่ แล้วไม่แบบสงสารเลยอ่ะ
สงสารตัวเอง
พวกเนี้ยพวกใบเตยพวกอย่างเงี้ย
อาสยามอ่ะ
โดนหนักเลยนะ
โอ้โหต้องแบบสุดยอดอ่ะต้องแบบ คือเข้าใจอ่ะพวกที่แบบ ดาราอะพวก อะไรอ่ะ โดมปกรณ์ลำพวก อะไรนะ
พลอย
ที่ชอบพิมพ์ในอินสตาแกรมอ่ะ
พลอยเจอมา
เออเออพอเชอมาอะไรอย่างเงี้ย ไปว่าคงแบบโดนหนักอ่ะ
โอ้หนักมรสุม
หนักกว่า
หนักเลยตอนนี้
มันอยากระบายไง มันอยากระบายอะเออไปก็พิมพ์เลยอะไรเงี้ยนะต้องอย่างนั้นชัวร์
คนไหนดังอะโดนทุกคน
เออโดนหมดอ่ะ เก่งอ่ะคนที่โดนด่าเยอะ
ไม่อยากโดน
ๆไม่อยากโดน
ไม่อยากเก่งเหรอ
<laughs> ไม่อยากเก่งเรื่องนี้ เมื่อก่อนก็ไม่ค่อยนี่ไงเคยโดนด่าเลยไม่ทำการบ้านไง <laughs> อ๋อไม่ใช่ เคยโดนด่าแต่หลับอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออไม่เคยโดนแบบจริงๆจังๆ